สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 30 เมษายนนะคะ เริ่มที่ Time Frame D1 นะคะ วันนี้ราคาทองคำดูอยากจะปรับตัวขึ้นใช่ไหมคะ ตอนนี้คือแบบว่าแรงซื้อค่อนข้างมานะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าแรงซื้อแรงขายนะใครจะชนะนะคะ เริ่มที่ Time Frame D1 นะ ตอนนี้เทรนก็ยังขาขึ้นอยู่แล้ววันนี้สัญญาณของเทรน CCI นะคะ บ่งชี้ว่าแรงซื้อเริ่มก่อตัวมาน้อยน้อยนะคะ ที่ D1 คือมีนะคะ แต่ว่ายังไม่เต็ม แล้วก็ยังน้อยอยู่ แล้วก็แรงขายไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะดันขึ้นก็มีเหมือนกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเช็ค time frame เล็กกว่านี้อย่าง S4 นะคะ มาดูที่ time frame S4 นะคะ ตอนนี้คือเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็จะคล้ายๆที่ D1 คือแรงซื้อเริ่มก่อตัวนะคะ แต่ว่ายังไม่เต็มนะคะก็คือมีมาเยอะเหมือนกันแหละ แต่ว่ายังไม่เพียงพอที่จะดันให้ไปไกลๆได้ เพราะฉะนั้นราคามีโอกาสดันขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้องตามดูก่อนว่ามันจะตกไหมนั่นเอง ในกรณีที่มันขึ้นเต็มเนี่ย มันต้องตัดเลเวล100ขึ้นไปนะคะ แต่อันนี้คือแบบก่อตัวมาแล้วก็ค่อนข้างดูจะแรงแต่ยังไม่เต็มที่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วข้างบนมี red dot แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกดดันให้มันอาจจะขึ้นไปได้แต่อาจจะไปไม่ไกลประมาณนี้นะคะ อันนี้คือมุมมองของ S4 เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ตัดสินใจเริ่มยากแล้วว่าจะตาม buy ดีหรือเปล่า หรือว่าจะยังไงอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ มาดูที่ H1 นะคะ ที่ H1 ก็จะคล้ายๆที่ S4 นะคะ ตอนนี้คือทะลุแนว resistance ที่ 1717.55 นะคะ สร้างขึ้นมาใหม่เมื่อวานนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มี red dot แล้วด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากสัญญาณแรงซื้อกับแรงขายตอนนี้นะคะ ตอนนี้แรงซื้อมาค่อนข้างเยอะ จริงๆ โดยมุมมองของวันนี้นะคะ ถ้าแรงซื้อไม่ตกเลยมีโอกาสขึ้นมาได้ถึงนี่อยู่นะ 1727.10 นะคะ แต่ว่าให้ตามดูต่อเนื่องก่อน เพราะว่าวันนี้จะมีข่าวประกาศนโยบายการเงินของ ECB นะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อสกุลเงินยูโร แล้วก็สกุลเงินดอลลาร์นะคะ ถ้ายูโรอ่อนดอลลาร์จะแข็งได้นะคะ แล้วมันจะกระทบต่อทองคำอีกทีนึงนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูข่าวสารประกอบด้วยนะคะขึ้นมาถึงโซนนี้แล้วให้ระมัดระวังอีกที แล้วก็ดูข่าวประกอบนะคะ มีโอกาสขึ้นมาถึง 1727 ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่ time frame 30 นั้นยังขึ้นไม่สุดนั่นเอง มีโอกาสขึ้นไปถึงได้อยู่ แต่ว่าถ้าวันนี้ในเคสที่ time frame S4 นะคะ แรงซื้อ กลับมาต่อเนื่องนะคะ และขึ้นมาเต็มได้มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นมาได้ถึงนี่อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ 1736 นะคะ .59 นะคะ แต่ว่าถ้าในเคสที่มันขึ้นมาแล้วมันไม่ตก ไม่ใช่ค่ะ มันขึ้นมาแล้วแรงมันตกนะคะ มีโอกาสที่มันจะกลับลงมา sideway อยู่ในกรอบเดิม คือตอนนี้ support ที่อยู่ใกล้ๆตรง 1708.77 นะคะ แล้วก็ support เก่าที่ไม่เคยยังไม่ผ่านอยู่คือ 1697.79 นะคะ เพราะฉะนั้นตามดูอีกทีนะคะ ถ้าแรงไม่ตกขึ้นไปถึงได้ถึงนี่นะ 1736 แต่ถ้าแรงตกขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะเด้งลงมาถึงได้ตรง support 1708 ได้นะคะ วันนี้ก็มีข่าวในตารางค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเทรนด์หลักของทุก time frame ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ เทรดด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ